ปล่อยวางไม่ใช่ให้ทิ้งทุกอย่างที่มี ไม่ใช่ให้ทิ้งทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่หนีหนี้สังคม และไม่ใช่การหนีปัญหา คำว่าปล่อยวางถูกเข้าใจผิดมากที่สุดคำหนึ่งในสังคม มีคนจำนวนไม่น้อย พอได้ยินคำนี้แล้วนึกถึงภาพ คนที่ไม่รับผิดชอบ คนที่ไม่สู้ คนที่หนีภาระ หรือหนักกว่านั้นคือ อ้างธรรมะเพื่อเอาตัวรอด ทั้งที่ความจริง ปล่อยวางไม่ได้เกี่ยวกับการทิ้งสิ่งภายนอกเลย แต่เกี่ยวกับการวางสิ่งภายในใจ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้หนีชีวิต พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ทิ้งพ่อแม่ ทิ้งลูก ทิ้งหน้าที่ ทิ้งทรัพย์ หรือทิ้งความรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งที่พระองค์สอนคือ อย่ายึดสิ่งเหล่านั้นเป็นตัวตนของเรา ในพระไตรปิฎกมีคำสอนชัดเจนว่า ครองเรือนก็ปฏิบัติธรรมได้ ปัญหาไม่ใช่การมี แต่คือการหลงว่าสิ่งที่มีคือตัวเรา สังคมมักเอาคำว่าปล่อยวางไปใช้ผิดที่ ในความเป็นจริง คนที่ไม่รับผิดชอบ ไม่ใช่คนปล่อยวาง แต่คือคนปล่อยปละ ปล่อยวางไม่ใช่ปล่อยหน้าที่ ปล่อยวางไม่ใช่ปล่อยคนข้างหลัง ปล่อยวางไม่ใช่ปล่อยปัญหาให้คนอื่นรับกรรมแทน แต่สังคมมักเหมารวม พอใครพูดถึงธรรม พอใครไม่เอาเรื่อง พอใครไม่โต้กลับ ก็ถูกตีตราว่าไม่สู้ชีวิต ทั้งที่บางคนเขาแค่ไม่ยอมเอาอัตตามาชนกับโลก ปล่อยวางคือทำหน้าที่แต่ไม่แบกอัตตา คนที่ปล่อยวางจริง ยังทำงาน ยังดูแลครอบครัว ยังรับผิดชอบหนี้ ยังเผชิญปัญหา ยังอยู่ในสังคม แต่สิ่งที่เขาไม่ทำคือ ไม่เอาความคาดหวังมาฆ่าตัวเอง ไม่เอาคำพูดคนมาผูกคอ ไม่เอาความล้มเหลวมาเป็นตัวตน ไม่เอาความสำเร็จมาเป็นศักดิ์ศรี พระอาจารย์หลายรูปกล่าวตรงกันว่าทำเต็มที่แต่ไม่ยึดผล นี่แหละคือแก่นของการปล่อยวาง ไม่ใช่การทิ้ง แต่คือการไม่เอาใจไปติดกับผลลัพธ์ มีครอบครัว แต่ไม่ยึดว่าเขาต้องเป็นอย่างใจเรา พ่อแม่ ลูก คู่ชีวิต คือหน้าที่ไม่ใช่ทรัพย์สินทางอารมณ์ ปล่อยวางไม่ใช่ไม่รัก แต่คือรักโดยไม่ครอบครอง ไม่บงการ ไม่เอาความกลัวของเรายัดใส่ชีวิตเขา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ที่ใดมีความยึด ที่นั่นมีความทุกข์ หลายครอบครัวทุกข์ ไม่ใช่เพราะมีความรัก แต่เพราะรักปนความยึด มีทรัพย์สมบัติ แต่ไม่ให้ทรัพย์ครอบงำใจ ทรัพย์ไม่ใช่ปัญหา ความหลงในทรัพย์ต่างหากคือปัญหา ปล่อยวางไม่ใช่ขายทุกอย่างแล้วไปอยู่ป่า แต่คือมีทรัพย์โดยไม่ให้ทรัพย์มีอำนาจเหนือใจ พระสอนว่าทรัพย์เป็นของโลก ใจเป็นของธรรม แต่สังคมกลับวัดคุณค่าคนจากสิ่งที่เขาครอบครอง ไม่ใช่จากสภาพใจของเขา เผชิญปัญหาแต่ไม่ให้ปัญหากลืนใจ ปล่อยวางไม่ใช่ทำเป็นไม่เห็นปัญหา แต่คือเห็นปัญหาโดยไม่แตกสลายไปกับมัน คนจำนวนมากไม่ได้แพ้ปัญหา แต่แพ้ความคิดของตัวเองที่ซ้ำเติมไม่หยุด พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกข์เกิดที่ใจ ดับที่ใจ ปัญหาอาจหนัก แต่ใจไม่จำเป็นต้องหนักตาม ปล่อยวางคือความรับผิดชอบขั้นสูง คนที่ปล่อยวางจริง คือคนที่รับผิดชอบชีวิต แต่ไม่เอาชีวิตไปผูกกับอัตตา อยู่กับโลก แต่ไม่หลงโลก นี่ไม่ใช่ทางลัด ไม่ใช่ทางหนี และไม่ใช่เรื่องง่าย มันคือการใช้ชีวิตโดยไม่หลอกตัวเอง และไม่ผลักภาระให้ใคร สรุปที่สังคมควรเข้าใจใหม่ ปล่อยวางไม่ใช่การทิ้ง แต่คือการวางใจให้ถูกที่ ไม่ใช่ทิ้งครอบครัว แต่ไม่เอาครอบครัวมาผูกอัตตา ไม่ใช่ทิ้งทรัพย์ แต่ไม่ให้ทรัพย์ครอบงำใจ ไม่ใช่หนีสังคม แต่ไม่เอาความวุ่นวายมาทำลายใจ และไม่ใช่หนีปัญหา แต่เผชิญมันด้วยใจที่ไม่แตก ถ้าสังคมเข้าใจคำว่าปล่อยวางให้ถูก โลกจะมีคนน้อยลงที่รับผิดชอบชีวิตแบบฝืน และมากขึ้นที่รับผิดชอบชีวิตอย่างมีสติ